ไม่เอาไม่กัดอย่างเป็น
ทำไมนะ
พี่ใบมีไฟไฟประจำตัว
อ่า
ฮะ
พี่ใบมีไฟประจำตัว
ไฟอะไรอ่ะ
ที่หัว
ที่หัว
อ๋อ
โอ้เล่น
เอ้ยตายแล้ว
ไปตัดมาสะบัดอีกแล้ว
เออ
เออ เดี๋ยวค่อยไปตัด
พรุ่งนี้ใช่ปะ พรุ่งนี้ปะ
ไปหาดใหญ่รอรอ
ฮะ
พรุ่งนี้ตัดหล่อปะ
เออ
วันเสาร์จะได้
มหาลัย
งั้นก็วันศุกร์ไงวันเสาร์จะได้หล่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไหม
เสาร์มีอะไรวะอ๋อ
โอ้
โอ้ย
ไปชวนคนไปบ้างดิ
เดี๋ยวเอาอีก
กินน้ำแค่นั้นนะ
หยิบไงพี่น้องกินน้ำกินน้ำ
มีเยอะที่ซื้อห้าบาท
เอออยากซื้อนี่แค่นี้พอ
ก็รู้ไง
แค่นี้ยังกินไม่หมดเลย
ของมีประโยชน์กินแล้วเหรอ
สามอึกก็เพียงพอแล้วอ่ะ
นั่นไง กินให้หมดขวดเลย
ปากแห้ง
มันก็อยากกินเยอะๆแต่กินไม่ได้
ทำไมอ่ะ
น้ำมันสูง
น้ำนี่ไหมล่ะ
กินน้ำแล้วจะสูงนะ ยังกับลองเด็กเลยอ่ะ
ไม่รู้ว่ากินแล้วมันอิ่มๆอ่ะ
อ้าว ก็เหมือนกินเลยอ่ะ
ยืนท่าดี ยังขา
ถ่ายด้านข้างไงกินน้ำอ่ะ ที่ไปกินน้ำหมดขวด
จุดตู้นะเดี๋ยวไว้กินน้ำหมดขวด
อิ่มแล้ว
หน่อยบังคับเลยแก้วหมดแก้ว
เก่งเก่งเก่งเกือบหมดแล้ว
กำลังจะไปเลย
ฮะ
ไปดิ
ไปต้องไปทัวร์โรงเรียนอนุบาลก่อน
สงสัย
แล้วเอาคนที่ภาคไปด้วยเนาะ
สิบเอ็ดธันวาแถลงข่าว
สิบเอ็ดธันวาแถลงข่าว
จริงๆกัน
โอ้โห อลังมากเลยอ่ะ
ตอนเช้าไปสอบก่อน
วันที่สิบเอ็ดเหรอสิบเอ็ด
สิบเอ็ดวัน
อาทิตย์หน้าน้องมีงานแล้วนะ
เออหนึ่งวันละ
มีอยู่หนึ่งวันแล้วนะ
หนึ่งวันละ
ไปเรื่อย
เย้หมดแล้ว
ไม่กินน้ำหมดขวด
เก่งมาก
เออ
อีกขวดหนึ่ง
เลย
เอ้ยอีกขวดหนึ่ง เดี๋ยวมันก็จะนี่ ก็ฉีก
นะ อีกสองนาทีนะไปแล้ว
อืม
เอายืนนิ่งๆนะยืนนิ่ง
ชนะด้วยนะได้ดูป่ะ
เมื่อวานถ้าไม่ชนะนะโมโหมากเลย
อุตส่าห์ดู
อุตส่าห์ทนดู
แข่งกับทีมก็น่าจะชนะอยู่แล้วพูดจริง
โอ้ยเกือบตายเมื่อวาน
ชนะกี่ลูก
นั่งไม่ติดเลย ก่อนจบ
ของพี่ก็ชนะ
ลุกไปนอน
ไม่ก็บอกว่าผม
เอาแล้วบุ๊กได้ดูปะ
ไม่ได้ดู
ไม่ไม่ได้ดูนะไม่ไหว
ของพี่สามหนึ่งนะ
ฮะ
ของพี่สามหนึ่ง
โอ้
ก็แค่สามหนึ่งอ่ะ
ก็ยังดีเริ่มดับแล้ว
ดีกว่าแพ้เหมือนกัน
แพ้เป็นเรื่องปกติ
ได้ข่าวคนเดียวแล้วตรงนี้
ไม่มีพวกนะ
เออไม่มีพวกนะเนี่ย
เราไว้เชียร์อะไรเราก็เชียร์นั่นแหละ
อ๋อเหรอ เราต้องมีอุดมการณ์
ถึงจะอวยเราก็ยังเชียร์อยู่
อันดับที่เท่าไหร่แล้ว
เฮ้ยที่สี่แล้วนะ
ไอ้เนี่ยเนี่ย
ที่แปด
อ่ะ
แปด
ค่อยไต่เต้ามาไต่เต้าไต่เต้า
ดีดี
ลึกๆอ่ะพี่ออนโมโหไม่ถ่ายคลิปแล้ว เวดิ้ง นะต้องสมัคร
ตาหยีด้วยดิ
ไม่ถ่ายกับขวดน้ำเหรอ
หน้านี่
ถ่ายขวดน้ำ
หลับมาก
อะไรนะ
บายบายคนนี้ไม่ได้มา
อะไรนะอะไรนะ
ไอ้ที่เอาจริงเหรอ
เราไม่ได้เดี๋ยว
เอาจริงเหรอทิพย์
ไม่ไม่ใครจะทำ
เยอะเกิน
จริงเหรอที่ไปฝาก
ไม่ไหวนะ
คนที่ไม่ได้มา
ฮะ
บอกนะ
ทำไมอ่ะ
ต้องอัดคลิปไปสองชั่วโมงเลยไม่ได้มา
ไม่
สองชั่วโมงอ่ะเพื่อคิดถึงคนไม่ได้มา
ไม่ตาย
สมมติอย่างนี้พี่ปอไม่มาใช่ปะไบร์ทอัดคลิปให้พี่ปอหน่อย
เหรอ
กล้องหน้าเลยนะ
เหรอ
ไม่ได้มาหลายวัน
เออ ตกใจ
ไว้ลูก
โอ้ยกว่าจะเจอต้อง
น้องไว้น้องไว้
พี่นะพรุ่งนี้พี่ไม่ได้เจอ
แหม